ก็อยากอวดอ่ะ ขออวดหน่อยได้ไหมนี่ วู้ แล้วนี่ก็คือตาปั๊มลายเซ็นของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยวู้ ได้มาแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ คุณบิวเขาเรียกผมไปนะ เห็นบอกว่าตรงนี้สวยมาก ผมกำลังเดินไปอยู่เราว่าเราน่าจะได้ถ่ายรูปกันนั่นแหละ ว้าว ว้าว สวยมาก
สวยมาก
เลยนะ
สวยมากเขาเรียกมาให้เธอมาถ่ายตรงนี้นี่ดูข้างหลังดิ
ใช่ สวยมากเลยนะ
นี่ อันไหน เนอะ
สวย
เหมือนในละครจากวงที่เราดูเลยเขาถ่ายที่นี่ได้เลยนะ
โชคดีอ่ะที่ได้มาเนาะ
สวยนะ
สวย
แล้วก็น่าเล่นด้วยนะ <laughs>
แต่ตรงนี้เล่นไม่ได้มันอันตราย
ใช่ ที่เขากั้นมาอยู่ ตรงนั้นน่ะเล่นไอ้ เนี่ยตรงนี้เล่นได้แต่ตรงนั้นน่าจะลึกแล้ว
อะไรยังจะถ่ายรูปไหม
ใช่เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนทุกคน